สุขาอยู่หนใดเริ่ม
ยัง
อ่าที่เวลาเราเดินเข้าไปใช่ไหม
พูดได้พูดได้
นี่
พูด
อุ้ย
เอาเร็ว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 
เอาละสิครับ เริ่มมาก็จะทะเลาะกันซะแล้วงานนี้จะรอดหรือไม่มาเอาใจช่วยกันช่วงหน้าครับ แต่ตอนนี้คุณแฟรงค์และคุณอ้อมมีสิ่งดีๆ มาบอกกันครับ
ชีวิตง่ายๆกับ Haier วันนี้มีของดีมานำเสนอฮะนั่นก็คือเครื่องปรับอากาศแบบตั้งพื้นเป็นแนวตั้งนะ รุ่น เอฟ วี พี Series นะฮะ ดีไซน์ทันสมัย สามารถควบคุมการทำงานได้จากโทรศัพท์มือถือของคุณ
เอาเหรอ
สมมุติจะกลับบ้านอยากให้กลับไปถึงแอร์เย็น
เย็นเลยปิ๊ก
เปิดไว้ก่อนเลยรอไว้เลยนะฮะปลอดภัยเพราะว่ามีเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ตรวจจับเช็คคุณภาพอากาศนะฮะ
โอ้สบายค่ะ
เช็คได้ละเอียดถึง พี เอ็ม สองจุดห้าฮะ
โอ้ดีมากเลยนะ
แล้วก็มีแผ่นกรองนะครับผมช่วยฟอกอากาศให้สะอาด
ค่ะ
แถมที่สำคัญมีฟังก์ชันในการทำความสะอาดตัวเองอัตโนมัติภายใน
ค่ะ
ยี่สิบ นาทีสะดวกมากเล
ค่ะ เอ้ยถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ
ย
ซื้อได้เลยนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ หรือตามช่องทางข้างล่างนี้ค่ะ
ชีวิตง่ายๆกับ Haier
อ่า อะไรที่เอาไว้ทำกับข้าวกันแต่ว่าไว้ไว้ดับกลิ่น
หม้อหม้อ
ไม่ใช่
ถ้าคุณมีปัญหาส้วมเหม็น แก้ปัญหาง่ายๆ
ด้วยอะไรคะ
หาหม้อสักใบไปวางในส้วม
เนียน นุ่ม น่ากิน
ทานได้แล้วค่ะ
อืม เคลิ้มไปกับทุกเมนู เนียนนุ่มกลมกล่อมเคลิ้มมานานกว่า ห้าสิบ ปี เต้าหู้ไข่ไก่ตรานางพยาบาล
ฝันใหญ่ไปเชียร์เปแอสเชที่ปารีสกับบิ๊กโคล่าเพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วส่งรหัสใต้ฝาเหลืองลุ้นตั๋วชมฟุตบอลทีมปารีสแซงต์แชร์แมงและรางวัลอื่น ๆ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดูรายละเอียดที่ Facebook Big Cola Thailand Big Cola ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการทีมปารีสแซงต์แชร์แมง
ผมเลือกคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมครับ
ปอชอบคอลลาเจนไดเปปไทด์ plus แคลเซียมค่ะ
มีคอลลาเจน type ทู แคลเซียม L-threonate กระดูกอ่อนปลาฉลาม วิตามิน ดี สาม และวิตามิน ซี ครับ ชงง่ายละลายง่าย สีเขาจะออกเหลืองแต่ไม่ใสมาก เป็นเพราะว่ามีแคลเซียมเป็นส่วนประกอบครับ
เพื่อนแนะนำมาให้ก็เลยทดลองดื่มค่ะพอได้ศึกษามาก่อนหน้านี้แล้วเรื่องของคอลลาเจนไดเปปไทด์เขาใส่คอลลาเจน type ทู ไปด้วย กระป๋องเนี้ยคุ้มค่าคุ้มราคาปอมั่นใจค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเจนไดเปปไทด์พลัสแคลเซียมตราโดนัทขนาด หนึ่งแสนสองหมื่น มิลลิกรัมจำนวน ห้ากระป๋องรวม หกแสน มิลลิกรัมในราคาเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น พิเศษสั่งซื้อ สอง ชุดแถมฟรีทันที ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีจำนวน ห้ากล่องรวม หนึ่งร้อยห้าสิบ แคปซูล โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท เอช เอ ซี พี มี at ด้วยนะครับโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำหน่ายแล้วที่โลตัสเอฟเอส ซี เจ ซุปเปอร์มาร์เก็ตขนาดทดลองซองละ สิบสาม บาท
หัว
กาแฟเขาช่อง ทรี in วัน สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
ทำร้ายซ้ำๆจนคล้ำฝังลึก เหมือนใต้วงแขนเลย ต้องนีเวีย Extra Bright แปด superfood ที่มี micro vit C อนุภาคเล็ก ซึมลึก ช่วยฟื้นบำรุงวงแขนคล้ำให้ดู bright ไม่มีพลาด ใหม่จากนีเวีย
กว่า สามสิบสาม ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้าง เชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆ เพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆ กับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืนของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน
ครอบครัวมีปัญหา
เพราะว่าไม่แน่ใจโอเคครับ
เปลี่ยนมาใช้ Lucky Flame พอไฟแรงอะไรอะไรก็ดีขึ้น Lucky Flame
เมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้ไมบาซิน โอ ที ซี มินยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ มีตัวยา สองสี่ ไดโครเบนซินแอลกอฮอล์และเอมิลเมทาคริซอลช่วยระงับเชื้อ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ควิกแสบ กินเถอะรสต้มยำกุ้ง รสต้มยำมันกุ้ง และรส ต้มผงพ่อเผ็ดจัดอร่อยจัด
นี่พ่อเรา
ควิกแสบแสบเข้าเส้น
เห็นลูก happy กับทุกเมนู ชมยิ่งอยากทำอาหารให้อร่อย ชมเลือกแม็กกี้สูตรผัดกลมกล่อมผลิตจากถั่วเหลืองที่หมักด้วยวิธีธรรมชาติ เพิ่มความอร่อยให้มื้อที่มีประโยชน์ จะผัดผักแม็กกี้ของสายฟ้า หรือไข่เจียวที่พายุชอบ ก็
อ่ามองกล้องแบบนี้นะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ แม็กกี้ทุกจานหอมกลมกล่อม ปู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 ไทยรูปทรงกำลังพอดี อร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ ปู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 ไทยอร่อยถึงใจ ขนมทอดกรอบปลาปูไทยอร่อยถึงใจพวกเราทุกคน
จุดดำไม่กลัว จุดดื้อไม่มี บอกว่าจุดดำดื้อ
ด้วยนีเวียซูเปอร์เทนมีซูเปอร์วิตามินหนึ่งร้อยเท่า ซึมลึก ผิวดู bright ใน เจ็ด วัน ไกลจุดดื้อมีแต่จุดเด่นนีเวียซูเปอร์เทน
เดลี่โชว์วันจันทร์นี้ฟินไปกับความคลั่งรักของตุ้มตามยุทธนา
เฮ้ย นี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยทำไมเราเพิ่งได้คุยกันวะอะไรเงี้ย ตั้งแต่วันแรกที่คบแล้วครับ แสดงเจตนาพี่ชัดๆเลยพี่อยากมีเมีย
เฮ้ย
ซุปตาคนไหนที่รักเก่าหวนคืน
เอาแล้ว
ส่งไลน์หาก่อนพี่ว่าเดือนนี้ไฟจะไหม้บ้าน
จันนี้ สิบโมงครึ่งเดลี่โชว์
ต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์ด้วยความรักจากเหล่าดาราในกองถ่ายทายาทพันข้าวเหนียว
คู่ของไต่ของไผ่อ่ะอยู่ๆก็จิ้นเฉย
ก็มีบ้างครับมีบ้างมีบ้าง
เจอกันเที่ยงครึ่งวันอาทิตย์นี้ค่ะ
สิเนหาสารีวันพุธและวันพฤหัสบดี
หากนั่นคือแผนที่ที่ซ่อนตาแผ่นดินจริงๆเราต้องหาทางนัดเสด็จพ่อ ขอให้อดทนนะว่าที่พระชายา
ไปจับตัวมันไว้ อย่าให้มันออกจากมันตราได้เด็ดขาด
สิเนหาสารีทุกวันพุธและวันพฤหัสบดีสองทุ่มยี่สิบ
เนสกาแฟซองม่วงหวานน้อยอร่อยมากหวานน้อยอร่อยมากอร่อยมากเนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อย
สนับสนุนโดยเดวี่โชว์ความเป็นตัวตนในแบบของคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว กลับเข้าสู่ดารา